EEC Global Cloud จำกัด ขยายฐานธุรกิจ Data Center ของคนไทย ปักเสาเอกทุ่มเงินลงทุน 800 ล้านบาท หวังผลักดันวงการดิจิทัลใน EEC ก้าวแรกในพื้นที่ Silicon Tech Park บ้านฉางจังหวัดระยองแล้วเสร็จกรกฎาคม 2565 ดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับบริษัท EEC Global Cloud จำกัด ณ ห้องประชุมบริษัทเลขที่ 95 หมู่ 6 ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์นวัตกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีชั้นสูงบ้านฉาง จังหวัดระยอง 16 มกราคม 2565 โดยบริษัท EEC Global Cloud จำกัด ดำเนินการธุรกิจ Data Center ของคนไทย มีวัตถุประสงค์หลักในการให้บริการ Hybrid Cloud โดยรองรับผู้มาใช้งานทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น Manufacturing Healthcare Education E-commerce การให้บริการของบริษัทเป็นการเพิ่มช่องทางการแข่งขันและโอกาสในการสร้างมูลค่าต่อยอด รวมถึงการลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า มีบริการหลายรูปแบบ เช่น Infrastructure as a Service ที่สามารถเชื่อมต่อให้กับผู้ให้บริการอื่นทั้งในและต่างประเทศ การให้บริการแบบ Platform as a Service ที่ทางบริษัทมีความพร้อมสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งาน รวมถึงการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อสร้าง Predictive Model สำหรับการสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจให้กับผู้ใช้บริการ โดยบริษัทจะเริ่มให้บริการในเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ บริษัท EEC Global Cloud จำกัด จัดตั้งขึ้นโดยได้รับการแนะนำและสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ ที่ประสงค์จะเห็นการมี Data Center ของคนไทย ลงทุนและดำเนินการโดยคนไทย ที่มีมาตรฐานระดับสากล ปลอดภัยมั่นคง เพื่อให้นักลงทุนไทยและต่างชาติ สามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก แสดงศักยภาพการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงของประเทศไทย สกพอ จึงได้ดำริให้มีการลงนาม MOU เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ได้เข้าถึงและสามารถใช้ประโยชน์จากงานบริการบริษัท EEC Global Cloud จำกัด พลตำรวจโทปรีดี พงษ์เศรษฐสรร ประธานกรรมการบริษัท EEC Global Cloud กล่าวว่า Data Center ของบริษัท EEC Global Cloud จำกัด มีมาตรฐานสากลในระดับ Tier 3 ISO 9001:2015 และ ISO 27001 การดำเนินการเน้นหลักสำคัญ 3 ประการ คือ การรักษาความปลอดภัยข้อมูลให้กับลูกค้า การให้พื้นที่เก็บข้อมูลที่มีมากกว่า และที่สำคัญที่สุด คือการคิดค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า กล่าวคือ High Security More Space Less Price บริษัท EEC Global Cloud จำกัด มีความพร้อมและยินดีที่จะร่วมมือสนับสนุนและให้บริการกับทุกภาคส่วน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศ ประชาชน สังคม ชุมชน และท้องถิ่นเป็นสำคัญ และพร้อมจะร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ถ้ามองแบบของเอกชนเราอาจจะมองในเชิงธุรกิจ แต่เบื้องลึกจริงๆเนี่ยเรามองลึกกว่านั้นครับว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งการพัฒนาประเทศจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เราพัฒนานั้นเป็นมาตรฐานโลกทั้งหมด แต่การให้บริการนั้นนอกจากอุตสาหกรรมในยุคใหม่นะครับ New S Curve แล้วเนี่ยเรามองอุตสาหกรรมเก่าด้วย เพราะในปัจจุบันอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ย มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาใช้มากยิ่งขึ้น เราอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือนะครับ นอกจากนี้อีกสิ่งที่เราไม่ทิ้งเลยเด็ดขาดก็คือในเรื่องของ หน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่เป็นในระบบดั้งเดิมแล้ว จะเป็นในเรื่องดิจิทัลแทบทั้งหมดแล้ว เราอยากเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น และท้ายสุดครับ ประชาชนเราจะไม่ทิ้งนะครับ การพัฒนาคนองค์กรต่างๆ เราจะเต็มที่นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเรา เรามุ่งหวังว่าตัวนี้จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาจริง ๆ มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้กราบขอบพระคุณท่านดรคณิตครับ ที่ให้โอกาสเรามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา EEC ในครั้งนี้ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ
การที่มี Data Center ครั้งนี้เนี่ย สำหรับทาง EEC แล้วไม่ใช่ Data Center เพื่อจะเก็บข้อมูลเฉยๆนะครับ แค่นั้นก็ดีมากพอนะครับ สาเหตุเพราะว่าการที่เราไม่มีที่เก็บ Data Center ของเราเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่ของประเทศไทยนั้นมันเก็บอยู่ต่างประเทศหมด เราก็อยากจะให้ที่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการนำข้อมูลของไทยเนี่ยมาเก็บไว้ที่นี่ ข้อมูลที่พูดถึงคืออะไร ข้อมูลการทำงานของภาครัฐก็ดี ข้อมูลการทำงานของเอกชนของธุรกิจต่างๆเนี่ย เช่นเราไปทำกรณีบ้านฉาง Smart City ข้อมูลบ้านฉาง Smart City ก็จะเก็บไว้ที่นี่นะครับก็จะมีการเก็บข้อมูล อันนี้เป็นพื้นฐานของ Data Center อันนี้คือเริ่มต้นก่อนนะครับ ทางบริษัทก็จะช่วยทำ Data Center ขึ้นที่นี่ อันนั้นอันที่หนึ่ง แต่ว่าการทำ Data Center ตรงนี้เนี่ยสำหรับ EEC แล้วยังไม่พอนะครับ เรากำลังก้าวเข้าไปสู่การทำธุรกิจเชิงข้อมูลจริงๆ การทำธุรกิจเชิงข้อมูลเนี่ยเป็น2อัน อันหนึ่งก็คือธุรกิจการจัดเก็บ Data ที่พูดถึงนะครับ ธุรกิจการนำ Data ทั้งหมดเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน เช่นข้อมูลภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงเข้าหากันเพื่อพวกเราจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่สำหรับคนที่เอาข้อมูลเข้าไป เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากที่มีข้อมูลกลางแบบนั้นเนี่ยเราสามารถทำข้อมูลกลางแบบนี้เพื่อที่จะให้ธุรกิจและคนอื่นๆ ทั่วประเทศไทยและต่างประเทศมาใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลนี้ได้นะครับเป็น 3 ระยะ พอถึงระยะที่3เนี่ยก็จะต้องทำที่เขาเรียกว่า Common Data Lake นะครับ ซึ่งดร.ชิดเป็นคนช่วยดูอยู่ ทางนี้เราทางเราเนี่ยจะช่วยทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบ เพื่อให้สามารถเอา Data ที่มีอยู่เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้เดินคู่กัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เราประเมินว่าธุรกิจทำท่อเสาสายเนี่ยมันนิดเดียว แต่ธุรกิจที่ทำข้อมูลทั้ง 3 ช่องที่จะต้องเกิดขึ้น มันใหญ่มากกว่านั้น เพราะฉะนั้น EEC ก็เลย commit ว่าในช่วง 5 ปีข้างหน้า เราสามารถที่จะหาการลงทุนด้านดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอันนี้ ได้ประมาณสัก 50,000 ล้านต่อปีใน 5 ปี เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจนี้ใหญ่มาก
Data Center ของคนไทยทุ่มการลงทุนกว่า 800 ล้านบาท และยังเป็นโครงการแรกในพื้นที่โครงการ Silicon Tech Park หลังจาก Silicon Tech Park เป็นหนึ่งในพื้นที่โครงการที่ได้รับความเห็นชอบ ในการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มเติม 7 แห่ง ภายใต้กรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ Innovation Technology Park จึงเป็นเครื่องมือทางนโยบายและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ช่วยสนับสนุนภาคเอกชนในการลงทุนพัฒนา เพื่อนำพาระบบเศรษฐกิจฐานความรู้ที่สมดุลและยั่งยืน โดยช่วยส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศไทยให้เข้มแข็ง และเป็นตัวกลางเชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรม ภาคการศึกษาและวิจัย ภาครัฐ และภาคชุมชนท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายคือการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตสำหรับในช่วงเช้าของวันเดียวกัน ยังมีพิธีมงคลการลงเสาเอกศูนย์ Data Center โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธี พระเทพวชิรญาณโสพล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ประธานคณะสงฆ์ให้ศีล สวดเจริญพระพุทธมนต์ท่ามกลางสักขีพยานนำโดยดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกดร.ชิดเหล่าวัฒนา ที่ปรึกษาพิเศษด้านพัฒนาการศึกษาบุคลากรและเทคโนโลยีสกพอ นายณไพโรจน์เปี่ยมพงสาร ประธานบริษัทซิลิคอนเทคโนโลยีพาร์คจำกัด นายศักดิ์บวร พุกนสุด กรรมการผู้จัดการและกรรมการบริษัทอินฟราเซตจำกัดมหาชน